จากการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะมาที่การแก้ไขปัญหาด้านจิตเวชกันค่ะ คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ แปด ร่วมกับสำนักงานหลังร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต แปด อุดรธานี และเครือข่าย จัดโครงการสร้างเสริมสุขภาพและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตของเยาวชน ในเขต โดยในพื้นที่เขตสุขภาพที่ แปด ค่ะ ที่โรงแรมเจริญโฮเทล อำเภอเมืองอุดรธานี นายณัฐพล วิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการประชุมสรุปบทเรียนการดำเนินโครงการ สร้างเสริมสุขภาพและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตของเยาวชน ในพื้นที่เขตสุขภาพที่ แปด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายณรงค์ พลละเอียด ประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ แปด หัวหน้าส่วนราชการ ครูแกนนำ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมค่ะ
นางนิสิตศักยพันธ์นายกสมาคมสานพลังพัฒนาสุขภาวะได้กล่าวว่า โครงการนี้ค่ะได้ประสานความร่วมมือกับสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สี่สิบห้า แห่งใน เจ็ด จังหวัดนะคะ ก็จะมีอุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู เลย สกลนคร บึงกาฬ และนครพนมค่ะ เพื่อคัดกรองและให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตแก่เด็กเยาวชน อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบเก้า ปี ซึ่งผลจากการคัดกรองเด็กเยาวชนนะคะ ของกรมสุขภาพจิตจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ราย พบกลุ่มเสี่ยงที่เข้าเกณฑ์ให้คำปรึกษา สี่พันห้าร้อยสามสิบ รายค่ะ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ได้มีการให้คำปรึกษาจนกลับมามีสถานะปกติ สี่พันห้าร้อยแปด ราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ค่ะ โดยมีครูแกนนำที่เป็นกลไกสำคัญในการตรวจคัดกรองและให้คำปรึกษาเด็กเยาวชน มีอนุกรรมการสุขภาวะเด็กและเยาวชน คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตที่ แปด เป็นกลไกหลักในการประสานงานสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัด ซึ่งวันนี้นะคะเป็นการเชิญบุคลากรมาร่วมถอดบทเรียนการแก้ไขสุขภาพจิตของเยาวชน พร้อมทั้งเสนอแนวทางการพัฒนากระบวนการทำงานในระยะต่อไปค่ะ ก็เป็นการคัดกรองเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาแก้ไขเรื่องของสุขภาพจิต ยังไม่ถึงกับจิตเวชนะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ที่พี่เดย่าพูดไปอาจอาจจะรุนแรงไปนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาเรื่องความเครียด หรือว่าแนวโน้มที่จะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ ของน้องๆเด็กแล้วก็เยาวชนค่ะ
อืม